Salad Bux ร้าน gift game pass และไอเท็มแมพต่างๆ เรทสิบ เปิดทุกวันเวลา แปดโมงครึ่ง ถึง สองทุ่มครึ่ง อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้จะมา ทำคลิป สุ่ม Passive นะงบสัก สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย Robux นะครับ จะได้อะไรบ้างมาดูในคลิปนี้ว่า เป็นเป็นอุทดลองได้ว่าแบบเออใครอยากสุ่มก็แบบต้องเตรียมงบมาเท่าไหร่มันออกยากไหมอะไรยังไงนะครับก็เริ่มเลย ผมจะสุ่มแค่พวกตัวสามตัวนี้นะเออสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวแพนน่าอิจิโกะได้ออกนะสุ่มแค่โกโจกับไซตามะนะครับ อยากได้เป็น Genius สามนะตัวเนี้ยสองตัวเลยนะ Genius สามได้ Genius สามคือคลิปจบนะครับจบเลยนะแบบตัดจบเลยนะโอเค เริ่มเลย พูดเยอะ เอาไซก่อนแล้วกันอืมแต่ถ้าได้เป็นพวก damage แบบจะเป็นจะเป็นก็เก็บไว้นะครับ โอ้โห รอบสองฮะรอบสอง เฮ้ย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 โอ้โหไม่ไม่ได้มันล็อก ล็อกฮะ ล็อกมันล็อกเอออย่าไปดีใจนะบ้าเดี๋ยวอย่าไปดีใจ โอ้โหไม่มีวี่แววเลยว่ะ <laughs> ไม่มีวี่แววจะได้อะไรดีๆเลยว่ะ โอ้โห collector สามนะเนี่ย นั่นไง Genius สองอีกเหรอ สองเอาดีไหมอ่ะเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน อ่ะมีชาร์จพอดีรีไปเลย อือหือ เข็มปิดเฮ้ย collector สามไม่ใช่ Genius สามจะได้ก็ไม่ได้เศร้าอ่ะ เฮ้ย Genius สาม Genius Genius เธอโอ้โหเรียงสามอันออกสตองสอง
ล็อกครับพี่ล็อกอัน
ล็อกแล้วอันเนี้ยดูดีดูดีมันล็อกแน่คุณดู อย่าสุ่มนะเราเล่นเราเล่น เกินไปเปล่าเกม เกมมันเกินไปไหม อืม มาให้ดีใจเฉยๆ ไปยังไงก็ไปไม่ถึง เรียบร้อยฮะ collector สองอ้าว Genius สองว่ะ สุ่มต่อไม่เอานะเปลี่ยนไปเอาไซตามะไปสลับอยู่อย่างนี้แหละ หยุดพอแล้วโอ้โห โอ้โห พอไหมเนาะสี่พันห้านะ <laughs> งบสี่พันห้านะพอไหมเนี่ย ถ้าได้เป็นใจแอนหรือว่าเป็นแท้งก็เอาแล้วครับ <laughs> สตองสามก็เอานะเออ ออกยากเกินมาดู คือแบบสามอันนี้อันไหนก็ได้อะ <laughs> สามอันนี้อันไหนก็ได้โอ้โห ลีช ลีชสามก็ไม่เอานะมันมันเป็นตัวหลักนะไม่เอานะ เนี่ยคือมาให้เห็น แต่ไม่มีอยู่จริง นู่นมันไปออกมันไปออกตัวสุ่มนู่น <laughs> ตัวสุ่มจากใครอ่ะโอ้โหแล้วมันแบบมันออกแบบ น่าทุบมากเลยเกมแบบ เกินไป ยาวๆยาวๆ โอ้โห ไร้วี่แววจริงๆว่ะ
ไปละพันห้าเลย
โอ้โหเพื่อน <laughs> สูญสิ้นไปเยอะเกินพันห้าอีกเนี่ยตอนแรกหกพันแปดเลย
เฮ้ยไปอีกปะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มันล็อก เหลือสี่พันสี่ละ สี่สี่สามหกแล้วนะเหลือสี่สี่สามหกแล้วนะ หยุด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 เอาดิเอาดิไม่เอา โอ้โห เสื้อช่วยหน่อยดิ <laughs> อย่าลืมไปซื้อเสื้อนะอย่าลืมไปซื้อเสื้อนะโอ้โหลงทุนขนาดนี้ต้องซื้อเสื้อละ อย่าอย่าลืมไปซื้อเสื้อนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะ <laughs> เกินไปเกม แบบ แปลกๆละ เสียงหลงเลยเสียงหลงเลยแปลกๆจนเสียงหลงละแปลกๆละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีเนี้ยเอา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 นี่แหละ แม่งไหลโอ้ แต่ครับเนี่ยโอ้เกม รถถังก็ได้ โอ้โหแล้วทีอย่างนี้นะเบรกอยู่จึ๊กเลยนะ ใครจะสมก็คิดดีๆครับ <laughs> งบไม่หนาอย่าหาทำนะครับนะ อือหือ ไม่ใช่ละ ไปเสริมบารมี เอมี่หกตัว ดูดิคืออันนี้รีเล่นๆน่ะ <laughs> มันติด Genius สามมา คือขนาดรีตัวรีเล่นๆนี่ติดนะ คือแบบตัวที่รีจริงจังนี่ไม่ติดมาเลยนะ ดูเอานะเกมนะ ดูเกมมันทำ อือหือ สตองก็ได้ ไปเถอะ โอ้โห ไปเปลี่ยนกลับไปใส่ดีกว่า
มันล็อกเลยมันล็อกไม่ได้หรอก
มันล็อกอ่ะ ดูล็อกเกิน โห สิ้นหวังเลยว่ะ ไม่เจออะไรเลย ข้างหน้าแบบไม่มีจุดหมาย จะเกินงบไหมเนาะ เออ หยุดรถถังก็ได้ โอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆ ไม่มีคำจะพูดจริงนะคุณดูนะ เจออย่างนี้นะ คือแบบเนี่ย Genius สอง เห็นปะ มันล็อกครับ มันล็อก มันล็อก สลับอยู่สองตัวเนี่ย ไปไปมาๆ อีกสองรอบสุดท้ายนะ รอบ อีก อีก หมายถึงว่ารอบนี้เราอีกสองรอบ เฮ้ย เอานี่แหละ อันนี้ก็ได้ โอ้โห ไปตก collector อีกนะ ดูนะ <laughs> โอ้โห น่าเกลียดเกิน ผมว่าหมดว่ะ อืม สตองสองไป พอแล้ว สตองสองก็ได้ ยอมแพ้แล้ว เกินงบอ่ะ <laughs> เกินงบแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 โอเค ใจแอน โอเคครับ ได้มาหนึ่งใจแอนแล้วนะ อันนี้เอานะครับ คือไปต่อดีไหม ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ คือ Robux Robux เหลือ กดรอบนี้เหลือสองพันหกอีกสักรอบไปคนดูไป หกพันไปให้งบหกพันไป อือให้มันเหลือแปดร้อยซะ เอาซะ เกม เฮ้ย ไปไปไป ใจแอน ตก ตก อีกสักตัวก็ไม่ได้ <laughs> อีกสักตัวก็ไม่ได้เหรอ อ่าในดิสมีความเห็นว่าไงครับ <laughs> สุ่ม สุ่ม สุ่มอย่างนี้แบบในดิสมีความเห็นว่าไงเนี่ย
มันล็อกครับ
ล็อกแน่นอนครับ
โอ้โห ในดิสยัง ยังบอกล็อก <laughs> คิดดู
ไม่ควรสุ่มต่อครับ
ไม่ควรสุ่มต่อครับ ไอ้ตก Genius สองแล้วเราควรพอไหม <laughs> เราควรไปต่อหรือเราควรพอแค่นี้อะ
ไปให้สุดครับพี่
โห ไปสุด
และไม่หยุดและไม่หยุดที่ Robux หมดครับ
ไป ขนาดนี้ละ ต้องไปละจริง สตองสามก็ได้เพื่อน
ไปดี Genius หนึ่ง
เป็นไง จากสองลดเหลือหนึ่ง <laughs> เป็นไงล่ะ
หนึ่งแล้วก็แบบลงมาพี่
อืม มันไม่ถึงก็ดิ
เฮ้ย
<laughs> มันไม่ถึงก็ดิ
ถึงแล้วนะ
มันไม่ถึง มันล็อกเพื่อนเบรกแม่งดีจัดเลย กูบอกเลยนะ พออยู่อยู่ตรงลุงน้ำแล้วมันก็จะลื่นไปเว้ย มันแคบครับดีแม่งแคบ
บก
ไม่รู้อันนี้
บก
เฮ้ยเฮ้ย
จริงป่ะนะแบบว่า
เฮ้ย
ใช้เลท
เฮ้ยโอ้โห
ใช้ ใช้ยังไงอะใช้ใช้ชาร์จรีโลอ่ะมันมันจะแบบว่าไปไวกว่าปกติแต่พอใช้
เลทจากตู้
Robux reroll ปุ๊บมันจะเบรกอยู่เว้ย
อืม จะลื่นๆนะนี่เบรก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  มันก็ไม่เบรกนะนี่เบรกเบรกยิงด้วย collector ไปไง
เบรกแล้ว โอ้คอเตอร์หนึ่ง
จะหมดแล้วคนดูเหลือพันหกแล้วเฮ้ยเอาไงวะจะหมดแล้วอะ โอ้โห ลิสหนึ่ง มาทำไมครับเนี่ยไม่จำเป็นเลยอ่ะ โอ้โหจะพันสี่ละ เริ่มล่อยหลอแล้วว่ะ tactical สองโอ้ถ้าเป็นสามก็จะเอาอยู่หรอก มัน bug อ่ะ passive เขายังไม่แก้เลย ไม่เอา สตองไป เพื่อน สองก็พอเพื่อนโอ้โหมึงจะไปทำไมวะ Collector สามอีกแล้วไม่ถึงด้วย เบรกดีจัด เหลือพันแล้วคุณดู หมดหมดไปห้าพันแปดแล้วนะครับสุทธินะเออหมดไปห้าพันแปดกว่าแล้วมันก็จะลื่นนั่นไงมันลื่นจริงๆแล้วมันก็ไปไม่ถึงนะเบรกดีจัดเลย โอ้โห เหลือแปดร้อยแล้วคุณดูหกพันแล้วครับรีรอบนี้หกพันนะรอบนี้รอบที่หกพัน Robux เฮ้ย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  เป็นไง
โอ้
ล็อกไหม
ไปไม่ถึงความจริงสุด
มาอย่างเร็วหยุด
ว่า คือแบบลื่นไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วว่า เนี่ยแล้วมันก็เลยนะเออแล้วก็ไปไม่ถึงด้วย หลอกให้ดีใจนะครับอย่าไปหาทำนะอย่าไปหาสุ่มตามนะแล้วก็กดไปเลยสตองสามก็ไปไม่ถึง เนี่ยเบรกอย่างดีอะทีปีกนะไม่เบรกทีปีกนะแบบลื่นปื๊ดเลยนะโธ่เกม <laughs> สปีด โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ <laughs> โอ้ปีมาตั้งสามอันลื่นปื๊ด <laughs> ป่ะหกพันแปดครับหมด เป็นไงล่ะตั้งงบสี่พันห้าโดนหกพันแปด แท็กติคอลสองด้วย เอามาทำไมครับเนี่ย ก็สรุปผลนะ ไซตามะได้ใจแอนมาตัวหนึ่งนะครับผมก็โอเค ก็ ก็ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ได้ passive bug มาอันหนึ่งซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้ ยังไม่แก้ bug เลย สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ครับก็มัน bug ยังไงไปเดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนะว่ามัน bug ยังไงนะ อืม อันนี้ใช่ไหม ปิดโต๊ะคลิกก่อนอ่ะตามนี้นะครับต่อย ครั้งละ แปดจุดเจ็ด บี อ่ะคูณสองจริงนะครับก็คือคูณสี่จากตรงนี้คูณสองแล้วก็เอ้ยจากตรงนี้ไม่ถึงคูณสองนี่ ตรงนี้มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ulti สังเกตดีๆนะฮะ ulti hit ละ ฟึบ สิบเอ็ด บี แต่เวลาติดคี สามสิบสาม บี เป็นไง คือ ulti ปกติมันไม่คูณให้นะครับมันจะคูณให้เฉพาะ hit ที่ติด critical นะครับอ่าดูใหม่ อ่ะตอนต่อยปกติอ่ะคูณนะคูณปกตินะคูณปกติเลย คูณสองแล้วก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกอีกครึ่งหนึ่ง อ่ะแล้วพอ hit ulti อ่ะ hit นี้ ulti จริงๆอ่ะมันต้อง ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบนะครับประมาณสิบห้าอ่ะเห็นปะไม่ถึงแต่พอคีอ่ะสามสาม แล้วคิดไม่คีอ่ะสิบเอ็ด คือถ้ามันไม่บั๊กเนี่ยมันต้องประมาณสิบ ห้าสิบหก บี นะครับต่อฮิตนะ แต่ถามว่าโอเคไหมกับ passive นี้บอกเลยตรงๆครับ ไม่ อ่ะดูไม่แรงเลยนะคือแบบเนี่ย <laughs> คือ อะไรอ่ะคือแค่นี้เหรอ เบาไปเปล่า อ่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บี อันนี้ตายอยู่แล้วครับคือ damage มันเกินอยู่นะ คือปกติโกโจผมเนี่ย strong สอง ulti จะ รอบหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบ บี นะครับเดี๋ยวรอดูนะเอาใหม่รอบนี้จะได้เท่าไหร่ strong สองกับ tactical สองเนี่ยอันไหนจะดีกว่ามาวัดกันไปเลยเฉพาะ hit ulti นะครับถ้าตีธรรมดาคืออันนี้แรงกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เฉพาะบอสด้วยแต่ strong เนี่ยได้กับมอนเล็กมอนอะไรได้ ก็ตามนั้นนะฮะ <laughs> อันนี้ได้เฉพาะบอสนะก็ลองไปคิดเอาเองครับส่วนตัว strong สองคุ้มกว่านะ ได้ damage crit ได้ damage อะไรด้วยเก้าสองหนึ่ง ulti ปุ๊บ ร้อย บี อยากจะย่อยทิ้งจริงๆ แล้วก็ damage crit นะครับก่อนทำคลิปนี้นะ ประมาณ สองจุดเก้าสาม บี นะครับตอนนี้เหลือ สองจุดเก้าหนึ่ง ตามนั้นครับนี่ขนาดได้ตัวใหญ่เพิ่มมันนะเนี่ยยังลดอ่ะ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะก็ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คิดเอาเองนะครับว่าควรสุ่มไหมหรือเราควรเอา Robux ไปทำอย่างอื่นคุ้มกว่ากัน หกพันแปดร้อย นะครับงบคลิปนี้นะ หกพันแปดร้อย นะหมดเกลี้ยงเลยนะครับ อ่ะจบคลิปไม่สวยเท่าไหร่